สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาลุ้นหวยนำกันนะคะท่านผู้ชม
รางวัล
ค่ะ ตื่นเต้นเนาะค่ะ
ไปสองตัวครับผม
ลุ้นหวยด้วยกันค่ะท่านผู้ชม
หนึ่งมีนาคมหกสิบเจ็ดเด้อ
ค่ะงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบเจ็ดค่ะ
หนึ่งไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เลขถ่ายสามตัว
โอ้ยตื่นเต้นค่ะท่านผู้ชม
ไปแล้วครับผม
ศูนย์สามออกไปแล้ววันบ่
ศูนย์สามออกไปแล้วน้ำเชี่ยโอ้
โอ้ย
น้ำเชี่ยซื้อศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สามออกเลขหมุน
เอามานะครับผม
คือควายแท้
ได้ยินปะ
ฟังฟังบานี่มาแล้ว
สองตัวครับสองตัว
มาฟังบานี่มาฟังมาฟัง
รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่หนึ่งมีนาคม พุทธศักราช 2567 เลขที่ออก
ที่ออกมาแล้ว
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่หนึ่งมีนาคม พุทธศักราช 2567 เลขที่ออกเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัว
เจ็ดเก้า แมน
รางวัลเลขท้ายสองตัว
เลขดับ
เจ็ดเก้า
เอาออกเจ็ดเก่าครับพี่น้องเนาะครับผม
ป้าดเท่า
ฮะ
พ่อชลบุรี
เป็นยังไงน้ำเชี่ย
ดับเอาอยู่ ดับเอาอยู่
เออพอส้มบุรีนี่เอาอยู่เลขล่างเพิ่น
ป้าดเลขดับเอาอยู่
โอ้เก่ามากเลยพี่น้องครับ
เจ็ดเก้าเก่าลาง
เจ็ดเก้า ครับไอ้เลขที่ว่าดับ เลขล่างบวกกันก็เอาโบอยู่เนาะ
อืมบวกกันได้เจ็ดเนาะ
ครับผม แมนเอาโบอยู่คือกันสูตรนั้น
โอ
แล้วก็เก่ามาเชียร์ก็เอาโบอยู่ครับ
้ ก็เสมอกันแล้ว งวดว่า
เสมอกันแล้วครับผม
งวดว่าหันดับหกบ่อยู่
แมน
งวดนี้ดับเก่าบ่อยู่
เจ็ดเก่าครับผม โอ้ป้ายยางแต้มเดียว
โอ้ เลขป้ายางแต้มเดียวเนาะ
เอาเรามาลุ้นกันครับพี่น้องเนาะรางวัลที่หนึ่งครับผม
เท่าเก่ามาเชียร์เจ็ดเก่าตรงตรงๆ
เจ็ดเก้าตรงๆเป็นเลขดับ
ดับมันกอดข้อกัน
แมนครับผม เลขดับกอดข้อกัน
โอ้
ครับผม ศูนย์สามก็ไปออกเลขหมุนเนาะเลขหมุน
โอ้ศูนย์สามไปออกเลขหมุน
เจ็ดศูนย์สาม
ปาดพ่อชลบุรีแหม
โอ้มันเอาอยู่อีดี
สามงวดแล้ว
นี่ล่ะ
บ่มีเจ็ดเก้า
ชัดเจนป่ะครับผมเอาอยู่เด้อครับ
ค่ะ โอ้ค่ะท่านผู้ชมหลักสิบกอดข้อกันมาอีกแล้ว งวดว่าหันก็กอดข้อกันสามสี่สี่สามค่ะหลักสิบงวดนี้กอดข้อกันมาอีกแล้วเจ็ดเก้าค่ะเจ็ดเก้าโอ้ค่ะเอสแสงเดือนเข่าอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมเจ็ดเก้างวดว่าหันกับสี่เก้า
สี่สาม
เออสี่สามค่ะ
ครับ
อันนี้เจ็ดเก้าตรงๆเลยค่ะ สองงวดแล้ว แอดแสงเดือนค่ะ เจ็ดเก้าตรงๆเลยค่ะท่านผู้ชม
ส่วนมากหกเก่าสิจัดหลาย
โอ้ยค่ะท่านผู้ชม เลขจุดถูกศูนย์เจ็ดเก้าโอ้พอเอ่อพอเจริญศิลป์วิ่งเก่า
อืมอ่ะครับ
ฟังฟังบัน
โอ้เลขถูกไหม
สองห้าสามหกศูนย์สาม
หกศูนย์สาม
ศูนย์สาม
ปาดปูลึกลับ
หกศูนย์สาม
หกศูนย์สามปูลึกลับ
เฮาซื้อบ่
ซื้ออยู่
เฮาถึงสามตัวบ่
ถือสามตัวต้น
บุ้ยหกศูนย์สาม
ปาดปูลึกลับพอใจลึกลับไหมเออ
หกศูนย์สาม
เพิ่นบอกหมู่บ้านนี่ไหมพอลึกลับไหม
ศูนย์ของเราสามหกศูนย์เนาะ
หกเพิ่นบอกหกสามศูนย์
เพิ่นบอกตัวใด
ปาด
หก หกสามศูนย์มันมี อ่าที่เพิ่นบอกมีหก
มือเพิ่นมาซื้อเบียร์กินเพิ่นเขียนไว้นะลืมแล้วก็ตัวนั้น
หกเก้าสาม
หกศูนย์สาม
เพิ่นมาบอก
แตกสามตัวอีหลี
เพิ่นมา เพิ่นมาบอกไม่พอ
เออว่ามี
เมื่อวานเพิ่นมาอีกเพิ่นมาย้ำให้
เดี๋ยวเราไปไปปิดก่อน
เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันได้อครับพี่น้อง
เอ้าคือว่านี่มาบอกตัวนี้
มาบอกตัวนี้ละหกศูนย์สามเลย
บอกตัวไหน
ข่อยถือสามตัวเลย
บอกบอกบอกตรงกันบ่
เดี๋ยวจะให้เบิ่ง
สร้างถือสองตัวบ่
นี่เท่าเบิ่งหน่อยดิ
ใส่
นั่นนั่นนี่มันเขาบ่ได้ซื้อมันข่อยซื้ออยู่ในเว็บบ่
ป๊าดค่ะท่านผู้ชมหกศูนย์หกศูนย์สามเนาะ
อ่าหกศูนย์สาม
เพิ่นให้หกสามศูนย์
ครับ
ป๊าด ปาดค่ะท่านผู้ชมปาดเบิ่งดู
แต้มเดียว
แต้มเดียว โอ้ ค่ะท่านผู้ชม
ถ้าที่จริงคนบอกถึงหลายเทียแล้วดิ
วิ่งศูนย์กับเก่า เข่าบนอยู่ศูนย์
อืม
โอ้ถือกินอีกแล้ว เลขซึ่งมาคืนทีบางๆว่าไม่
โอ้ยศูนย์สามแม่พี่น้องศูนย์สามมันไปลงหลาง โอ้พ่อชลบุรีเอาอยู่เนาะเลขดับ
ผมนำหนาซุ่มขายก็ได้
แต่ว่าน้ำเชี่ยก็เว้าถืออยู่ดิน้ำเชี่ยบอกมักเลขศูนย์สามแต่ว่ามันขึ้นบนเนาะ
ขายซุ่มบ่ได้
แม่นมักศูนย์สามแห้งศูนย์สาม
บ้านเลขที่ไหม
บ้านเลขที่เพิ่นเอาก้อนเนื้อมาให้
เพิ่นบ่ได้ซื้อเทิงพี่น้องเอ้ยซื้อแตะลางจักว่าเป็นจังได
หกสิบเจ็ดบ่ขาย
พาดค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยแม่
ให้พี่บ้านก็เอาโชคดี
ฝันว่าเพิ่นเอาซีนมาให้
ตัวใหญ่ได้ปานใด
ซื้อบ้านเลขที่ก็ไปซื้อแต่ศูนย์สามมักศูนย์สามค่ะอยู่แล้ว
เขตนี่
ซื้อตารางค่ะ
สิดวงดีอยู่แต่ว่าสิ
ปาด
เขา
พอลึกลับมึงเนี่ยมาหอดเฮียน
เออโชคมาหอด โชคมาหอดเฮียนเวลาเลขที่ก็สามสิบคือกัน
ปาดค่ะ
เขาบอกว่าไง
ปะโทปะโทน้ำเชี่ยโอ้แต้มเดียวมึงเนี่ยศูนย์สามน้ำเชี่ยศูนย์สามจังไดไปอยู่หลัง วิ่งศูนย์กับเก่าเข่าค่ะท่านผู้ชม
เอา น้ำเชี่ยปอส้มบุรีตรงๆเลยแม่ว่า
โอ้ค่ะท่านผู้ชม ดับอยู่
ดับอยู่ครับผม
ค่ะ ดับอยู่ ค่ะ
ศูนย์สามขึ้นบน
ค่ะ นี่ของพอเพิ่น
ครับ
ค่ะ
คลิปแรกป๊าดตัว
เต็มเต็มพี่น้องหกศูนย์สามสายใหม่แล้วน้ำเชี่ยท่านได้ลงคลิปอยู่ FC โทรมาค่ะ พ่อชลบุรีค่ะ
ป๊าดตัว
ดับก็เอาอยู่ค่ะ มือเศร้าปล่อยออกไปค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ปูลึกลับคือโอ้พอลึกลับคือกัน
แม่นตัวนี้เลย
ค่ะ นี่ค่ะ ไม่ออกนามกลับมาเหมือนเดิม แม่ออยเลขวิ่งนี่ เขาคู่ทาง
โอ้กูทางศูนย์หก
ค่ะ เลขวิ่งไม่มีพลาดก็คือแม่ออยอาม่าคือกัน
เนาะ
อาม่านี่ก็คัก
ครับ
ค่ะ แอดยืนหลักร้อยค่ะท่านผู้ชม
หลักร้อย
หลักร้อยไม่มีพลาดค่ะ
โอ้
มาสิบก็งวดแล้ว
พี่สาวลังสิต
ปีที่แล้วรุดงวดเดียวเพิ่นว่า พี่สาวลังสิตค่ะท่านผู้ชม
มันเน้นถึงตัวความนี้นะ
เน้นถือตัวพร้อม ชนกันกับแอดยืนค่ะ
โอ้ครับครับ
นี่แหละค่ะท่านผู้ชม โอ้ย
แอดแสงเดือนเขาอีกแล้ว
แอดแสงเดือนเห็นเต็มเต็มๆค่ะท่านผู้ชมสี่สามแล้วก็มาปล่อยคลิปกะ เข่าเจ็ดเก่าเนาะเต็มเต็มๆลาง
ครับ
หนุ่มสุพรรณเข่าเหมือนเดิมหลังจากหลุดงวดเดียวค่ะ
เขาเหมือนเดิม
โอ้ย
เลขล่างเนาะน้ำเชียขึ้นบนคักๆเลยป๊าดตัว
พัดค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยฝันแม่นอยู่เดิฝันว่าเขาเจ้าเอาซีนมาให้ซื้อบ้านเลขที่เจ้าของมักศูนย์สามศูนย์สามบ่สามศูนย์จักเที่ย
เอ้าซื้อเลขกันศูนย์สามว่ามันถึงแล้ววันที่หนึ่งหรอวะไปตรวจหรอบ่
เออเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าท่านได้ไปตรวจอยู่
น้ำเชีย ซื้อซื้อ ครับครับ
เบิ่งเนี่ย
เออแม่นอยู่
เบิ่งแหน่ค่ะท่านผู้ชม
ขึ้นบน
วิ่งข่อยกับเขาเดินี่
ครับ
สร้างค่ะท่านผู้ชม
โอ้ยหมู่บ้านพอลึกลับมา
ค่ะ
บอก
ปูสมชายค่ะท่านผู้ชม เลขวิ่งไม่มีพลาดค่ะ
โอ้ สุดยอดเนาะ
เลขวิ่งปูบ่พลาดจักเทียค่ะ
บนรางเลย
ค่ะ
โอ้
พ่อเจริญศิลป์ค่ะท่านผู้ชม FC โทรมาเดี๋ยวเด้อค่ะ เดี๋ยวน้ำเสียนสรุปเลขแป๊บหนึ่งค่ะ
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม
โอ้น้ำเชีย
ค่ะ
ครับ
โอ้แม่โคราช แม่โคราชค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
แม่โคราช
ป๊าดค่ะท่านผู้ชม
แม่โคราชให้เด็กเด่น
อืม
เอามา
เนี่ยเจ้าของเลขโทรมาแล้วบัดนี้
ครับ
เจ้าของเลขหกสามศูนย์ค่ะ
โทรมาเป็นไงมาเศร้านี่เนาะ
เพิ่นให้มือเช้านี่ค่ะ ผู้ไม่ประสงค์ออกนามแม่น
ครับ
สร้างก็ได้ยินพร้อมกันท่านผู้ชม
เลขบนไหมนี่ผมโทรมาแล้ว
นี่เพิ่นโทรมาแล้วแต่ว่าเลขเพิ่นนี่ค่ะท่านผู้ชมป๊าดใส่ใส่พอลึกลับเอามาเบิ่งดูเถอะ
พอลึกลับเพิ่นมาย้ำให้เมื่อวานนี้ครับผมเก่ามาเชียร์ลงคลิปไป
โอ้ยศูนย์สามน้ำเชี่ยมันเป็นหยังคือไปบน ไปมากลาง
นี่นี่เพิ่นมาย้ำให้
ค่ะ
เก่ามาเชียร์นี่ก็มีครั้งแรกเนาะนี่เพิ่นให้มาแล้วก็มานี่ย้ำให้หกสามศูนย์อ้าตัว
โอ้ ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม สร้างเพิ่นถือกพ่อใหญ่สิทธิ์ถือกเคจนเลยค่ะ ได้บ่
ถือไว้กู
โอ้ ค่ะปาดฝันแม่นอยู่เด้ได้ศูนย์สามนี่บ้านเลขที่เจ้าของโอ้ย
เนี่ยว่าบอกทางมึงบอกสิบ่มี
<laughs> บอกค่ะยังเลยว่ามีศูนย์ค่ะ เป็นยังไงก็มาเชีย
ฮะ
ตามเคยบอกป้าดพอลึกลับมาบอกหอดเฮียน
ตามเคย แม่นครับผม
พ่อชลบุรีอีกพี่น้องป้าดเต็มเต็มๆค่ะ
เลขหกสามมาอีเนาะ เลขหกสามคือมาเป็นคู่ทางกัน
ป้าดเลข เลขกันน้ำเชี่ยมากเนาะไอ
เลขฝันความ
เลขฝัน เลขฝันเกือบเข้าสามตัวเนาะเถ่าสามหกหนึ่ง
แมน แมน
โอ้คือสุยไปสุยมาแถนเป็นจังใดก็ฮะ อ๋อค่ะท่านผู้ชม
ดูกันต่อ
สู่กันต่อสู่กันไหม
ครับโอ้ถือว่าสุดยอดดีน้ำเชียร์ถ้าพี่น้องที่เพิ่นได้ตามเนาะบ่ว่าจะเป็นเลข
หลักสิบล่างเท่า
ฮะ
หลักสิบล่างกอดกันอีกแล้วเจ็ดเก้าศูนย์
สูตรนั้นแมันบ่
แมนสูตรนั่นปล่อยตองงวดเลยเท่า
ครับ
หลักหน่วยเพิ่นบ่มาปานนี้งวดว่าหันหนึ่งสามสี่เนาะ
ครับ
ค่ะ เข้าสี่สามเอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ดีครับ